สวัสดีค่ะ พบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะพามาชมนะคะ ตัวอย่างผลงานเลเซอร์นะคะสำหรับปากกาแบรนด์นะคะ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามีรุ่นมีสี แล้วก็เลเซอร์ชื่อได้แบบไหนบ้างนะคะค่ะสำหรับด้ามแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นด้ามสีดำเงานะคะอ่าสวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะปากกาแบบเปิดปอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Parker นะคะ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ เป็นดีไซน์ตัวใหม่นะคะ ดีไซน์ตัวใหม่ของ Parker Sonnet นะคะ ก็จะมีคำว่า Parker ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นวงแหวน สาม วงนะคะอ่าหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็น Made in France นะคะสำหรับตัวแหนบของปากกาก็จะเป็นลูกศรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงหัวนะคะจะเป็นสีทองทั้งวงแบบนี้เลยนะคะนะคะ เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีตรงปลายเป็นสีทองนะคะ ลักษณะเป็นแบบเปิดปอกนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นหมึกซึม Rollerball นะคะเปิดมาด้านในตรงนี้ก็จะมีเขียน Made in France เช่นกันนะคะ ลักษณะหมึกนะคะก็จะเป็น Rollerball Refill นะคะ แถมมาในด้ามจะเป็นขนาด เอ็ม ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ Made in France นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลักษณะหมึกของหมึกซึม Rollerball ก็จะเป็นแบบนี้นะคะโอเคสีดำนะคะ แล้วก็เป็นแบบเปิดปอกนะคะตัวนี้จะเป็น Sonnet สิบเจ็ด Lac Black จี ที นะคะ Rollerball นะคะ เวลาทำชื่อนะคะ ก็จะได้สีออกมาเป็นแบบสีทองทองประมาณนี้นะคะอ่าโอเคสำหรับตัวนี้นะคะอ่ารุ่นถัดไปนะคะ จะเป็น Sonnet รุ่น Sonnet Parker เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ หมึกซึม Rollerball เช่นกันนะคะ ดูความแตกต่างนิดนึงนะคะอ่าบางคนถามว่า Sonnet ศูนย์เจ็ด Sonnet สิบเจ็ด แตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่าดูที่คลิปนะคะ Sonnet สิบเจ็ด จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเส้นหลายเส้นนะคะสำหรับ Sonnet ศูนย์เจ็ด จะเป็น สาม เส้นแบบนี้นะคะ ตรงตัววงแหวนนะคะ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ จะมีวงแหวนอ่าขนาดเล็กกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ เขียนว่า Parker เช่นกันนะคะสำหรับ สิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็น สาม เส้นแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ตรงหัวปากกานะคะ หัวปอกนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเป็น Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ ก็จะมีอ่าแถบสีดำๆนะคะ ส่วน Sonnet สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นสีเดียวกันทั้งอันนะคะ อย่างตัวนี้เป็นสีทองนะคะ ถ้าเกิดตัวแหนบเป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเงินทั้งอันนะคะสำหรับรุ่น สิบเจ็ด รุ่น สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ รุ่น ศูนย์เจ็ด ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ โอเค ก็เป็นหมึกซึมเปิดปอกเช่นกันนะคะ Rollerball นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ตัวด้ามเงินล้วน ด้ามในตรงนี้ก็เป็นตัดสีดำนะคะ เวลาทำชื่อนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ลูกค้าสั่งนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกฟอนต์ได้นะคะ อ่า อย่างอันนี้ฟอนต์ก็จะเป็นลักษณะตัวเขียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ฟอนต์แบบไหนนะคะ อ่า รุ่นถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวดีไซน์แบบหมุนนะคะ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ เป็นแบบหมุนนะคะ เป็นรุ่นลูกลื่นนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ตัวแหนบก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ ตัวเมื่อกี้จะเป็นเปิดปอกนะคะ สำหรับตัวหมุนนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นสแตนเลสสีเงินล้วนนะคะ แหนบสีทองนะคะ มีสัญลักษณ์ Parker ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น Made in France นะคะ ก็เลเซอร์เลือกฟอนต์ได้นะคะ ด้ามสีเงินเวลาเลเซอร์ก็จะได้สีออกมาประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกลื่นนะคะ ค่ะ อ่า ก็จะเป็นมาเป็น ballpen นะคะ ลูกลื่นของ Parker ที่แถมมาในด้ามนะคะ จะเป็นขนาด หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ส่วนใหญ่จะแถมเป็นด้ามสีน้ำเงินนะคะ อ่า นี่คือ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ Stainless Steel นะคะ สีเงินแหนบสีทองนะคะ อ่า รุ่นถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ไอ เอ็ม Classic นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะคะ ราคาอยู่ประมาณพันต้นๆนะคะ มีหลายสีนะคะ สำหรับวันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสี Matte Blue นะคะ ตัวที่ถืออยู่ตัวนี้จะเป็นทรงเปิดปอกนะคะ Matte Blue นะคะ มีสัญลักษณ์ว่า Parker นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวแหนบเป็นรุ่นใหม่นะคะ Matte Blue นะคะ จะมาพร้อมแหนบสีเงินนะคะ ทรงเปิดปอกนะคะ เวลาเปิดขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไหล่สีดำนะคะ ตัดกับสีเงินนะคะ เป็นแบบหมึกซึม Rollerball นะคะ เวลาที่เป็นหมึกเปิดปอกนะคะ Rollerball Refill นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ รุ่นนี้ตระกูล ไอ เอ็ม นะคะ ทำมาทั้งแบบ Rollerball แล้วก็ตัวแบบกดนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงกดนะคะ เป็นลูกลื่นนะคะ แบบกดนะคะ สีแบบเดียวกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็น Matte Blue นะคะ อ่า ด้ามสีน้ำเงินแหนบสีเงินนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Parker นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า โอเค เป็นทรงกดนะคะ เวลาทำชื่อนะคะ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกฟอนต์แบบไหนนะคะ ด้ามสีน้ำเงินเวลาทำเลเซอร์ชื่อก็จะได้ออกมาสีทองแบบนี้นะคะ อ่า ตัวรุ่นถัดมานะคะ เป็นรุ่น ไอ เอ็ม แบบเดียวกันนะคะ อ่า จะมีสีดำนะคะ สีนี้จะเป็นสีที่ขายดีเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเลเซอร์ชื่อออกมานะคะ จะสวยสีเดียวกับแหนบนะคะ สีคมชัดเลยนะคะ สามารถที่จะทำเป็นชื่อภาษาไทยนะคะ ได้นะคะ ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เป็นทรงกดแบบนี้นะคะ อ่า นี่ก็เป็นวงแหวน มีสัญลักษณ์ Parker ทุกด้ามนะคะ อันนี้ด้ามสีน้ำเงินนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นด้ามสีเงินนะคะ นิกเกิลนะคะ แหนบสีทองนะคะ อ่า ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบด้ามสีอะไรนะคะ เวลาเลเซอร์สีเงินก็จะได้สีออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ จริงๆจะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด สีนะคะ สำหรับวันนี้ อ่า ตัวอย่างนะคะ ก็จะมี สาม สีนะคะ อ่า สี Matte Blue นะคะ สี Lac Black นะคะ จี ที นะคะ แล้วก็เป็น นิกเกิล นะคะ แหนบสีทองนะคะ โอเค เป็นทรงกดทั้งหมดนะคะ เราลองมาดูด้ามถัดไปนะคะ สำหรับรุ่นถัดไปตัวนี้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่นะคะ Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็นแบบกดนะคะ ลูกลื่นนะคะ มีทั้งหมด สาม สีนะคะ วันนี้ตัวอย่างที่เอามาให้ดูนะคะ จะเป็นด้ามสีดำนะคะ เวลาเลเซอร์ออกมาจะดูคลาสสิกมากเลยนะคะ ก็จะได้สีออกมาเป็นเงินเงินอย่างนี้นะคะ อ่า สวยเด่นชัดเลยนะคะ สำหรับตัวด้ามก็จะเป็นดำด้านนะคะ ตัดด้วยอะไหล่ดำเงาอย่างนี้นะคะ ลมดำนะคะ มีคำว่า Parker นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า สัญลักษณ์ Parker นะคะ โอเค นะคะ แล้วก็อย่างรุ่นนี้นะคะ จะเป็น Jotter แบบเดียวกันนะคะ แต่ว่าขนาดต่างกันนะคะ อ่า รุ่นใหม่จะเป็น Jotter เอ็กซ์ แอล แบบนี้นะคะ ด้ามจะใหญ่กว่า ราคาแตกต่างกันนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบแบบทรงด้ามเดิมก็มีแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Jotter ที่เป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนที่เป็นสีก็สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ อ่า นี่นะคะ คือเป็นโลหะทั้งด้าม เพราะฉะนั้นลูกค้าที่จะสามารถนะคะทำชื่อได้ทั้งตรงที่เป็นสี body ที่เป็นสีนะคะ แล้วก็ border ที่เป็นสีเงินก็ทำได้เช่นกันนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ ก็เลือกได้นะคะ ก็รุ่นนี้ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ วันนี้สีที่ขายดีก็จะเป็นสี Royal Blue เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับตัวนี้ จะเป็นด้ามสีเงินแหนบสีทองนะคะ อ่า เวลาทำชื่อนะคะ สีเงินก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะออกมาเป็นแบบสีคลาสสิกนะคะ ทรงดู อ่า กระทัดมือนะคะ แล้วก็สีนี้จะเป็นสีคลาสสิกที่ขายดีนะคะ เพราะว่าจะดูแบบเรียบหรูนะคะ ก็สามารถทำชื่อได้นะคะ อย่างวันนี้ก็ตัวอย่างลูกค้าก็สั่งหลายด้ามนะคะ สามารถจะทำชื่อไทยภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นภาษาไทย อ่า นะคะ ก็ภาษาอังกฤษนะคะ โอเค นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ สีนี้นะคะ ก็จะมีทรงที่เป็นหมึกซึม Rollerball ด้วยนะคะ อ่า อันนี้ลูกค้าก็สั่งเข้าคู่กันอย่างนี้นะคะ อ่า สีเงินทองนะคะ โอเคนะคะ ตัวแบบลูกลื่นจะเป็นแบบทรงกดนะคะ สำหรับ Rollerball นะคะ ก็จะเป็นทรงแบบเปิดปอกนะคะ เวลาเปิดมานะคะ อะไหล่ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ อ่า สแตนเลสทั้งด้ามนะคะ ตัวรุ่นนี้ก็มีทั้งเงินแหนบเงินแล้วก็เงินแหนบทองนะคะ สีที่นิยมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินแหนบทองนะคะ ตามนี้นะคะ สำหรับในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัว Jotter Premium นะคะ จะมีลวดลายในตัวนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ สีออกมาจะตรงนี้จะสีออกคล้ายๆสีสีเทานะคะ อ่า แล้วก็จะมีเล่นลวดลายตรงนี้นะคะ ตัวด้ามนะคะ ก็จะมีสลักว่า Made in France นะคะ แล้วก็ตัว Parker นะคะ โอเค ลวดลายก็จะเป็นลายเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ตัวแหนบนะคะ โอเค เวลาทำชื่อนะคะ ก็ อ่า รุ่นนี้ก็ขายดีเช่นกันนะคะ อ่า ทำชื่อในส่วนของตรงที่เป็นสีออกเทาเข้มตัวนี้นะคะ เวลาทำชื่อจะได้ออกมาคมชัดเลยนะคะ ก็จะทำได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเช่นกันนะคะ เลือกฟอนต์ที่เราชอบได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็น Jotter Premium นะคะ ก็จะมีลวดลายในตัวนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ โอเค นี้เราลองมาดูรุ่นถัดไปจะเป็นรุ่นตัวถูกสุดของตัว Parker นะคะ นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นลูกลื่นนะคะ อ่า นะคะ ตัวนี้นะคะก็อยู่ราคาพร้อมเลเซอร์ชื่อนะคะ พร้อมกล่องนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ สำหรับ Parker ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวด้ามพลาสติกนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวด้ามพลาสติก แล้วก็ตรงปลายหัวปากกาจะเป็นสแตนเลสนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงพลาสติกเราก็จะไม่สามารถเลเซอร์ชื่อได้ เราก็จะทำในส่วนตรงหัวปากกานะคะ ก็ นะคะ ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับบางคนอยากให้เป็นของขวัญแล้วก็มีแบรนด์นะคะ อ่า งบไม่สูงมากก็รุ่นนี้อยู่ สองร้อย กว่าบาทนะคะ อ่า ก็ทำชื่อได้นะคะ นี่ก็เขียนเป็น Happy New Year นะคะ โอเค ค่ะ อ่า สำหรับตัวถัดมานะคะ ลองมาดูกัน เมื่อกี้เราดู jotter ที่เป็นส่วนของรุ่นที่เป็น jotter สแตนเลสทั้งด้ามไปแล้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น jotter ที่เป็น อ่า สแตนเลส และก็พลาสติกนะคะ อ่า ดูความแตกต่างนะคะ สำหรับตัวนี้ อ่า body ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ ตัว jotter รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ ด้ามที่เป็นพลาสติกนะคะ ก็จะทำตรงส่วนของสแตนเลสนะคะ สามารถทำชื่อตรงนี้นะคะ คือตรงนี้เป็นสแตนเลสนะคะ เป็นพลาสติกเฉพาะตรงสีสีนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ ก็จะมีอย่างนี้สีส้มก็เป็นพลาสติกนะคะ เราก็จะทำชื่อในส่วนของตัวสแตนเลสนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นโมเดลลูกลื่นนะคะ แบบกดนะคะ ก็จริงๆมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด สีเลยนะคะ อ่า วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ลูกค้าสั่งนะคะ ก็จะมีสีดำ สีส้ม แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ โอเค ก็สามารถทำชื่อภาษาไทยนะคะ ภาษาอังกฤษได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะเอาฟอนต์แบบไหนอย่างไรนะคะ โอเค อ่า เราลองมาดูกันสำหรับ ตัว อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Artifact นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ Artifact ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ขายดี เพราะว่าจะราคาเริ่มต้นที่ไม่สูงจนเกินไปนะคะ ก็สำหรับรุ่นแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นด้ามสีดำทองนะคะ อ่า สามารถทำชื่อออกมาได้สวยงามเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ Artifact นะคะ ส่วนใหญ่ลูก เอ่อ ของ Artifact จะเป็นลูกลื่นเกือบทุกโมเดลนะคะ ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ อ่า มีสัญลักษณ์ Artifact นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็ทำชื่อออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ยูโรป้านะคะ ด้ามสีดำแหนบสีทองนะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีหลายสีเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะ ตัวอย่างจะเป็นสีดำแหนบสีทองนะคะ โมเดลถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นโมเดลยอดฮิตแล้วก็ขายดีมากนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นฮอมาดนะคะ สำหรับฮอมาดนะคะ ตัวด้ามแหนบสีทองฮอมาดจะมีอยู่สองสีนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นดำแหนบสีทองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโครมแหนบสีทองนะคะ อ่า ก็คืออะไหล่จะตัดด้วยสีทองแบบนี้นะคะ เวลาทำเลเซอร์ชื่อออกมานะคะ อ่า สำหรับโมเดลนี้มีด้ามที่เป็นแหนบสีเงินด้วยเช่นกันนะคะ อ่า ก็จะมีสีดำออกด้านนะคะ แหนบสีเงินนะคะ อ่า มีสัญลักษณ์ Artifact ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงวงแหวนนะคะ ตัวหมุนนะคะ ก็จะเขียนว่า Artifact นะคะ ด้ามตัวนี้จะเป็นสีดำแหนบสีเงินนะคะ ตัวนี้จะเป็น Nickel นะคะ ก็คือเงินออกด้านนะคะ แหนบสีเงินเช่นกันนะคะ เวลาทำชื่อออกมานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ โอเค สำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหมุนได้แบบไหนนะคะ อ่า ก็จะเป็นทรงหมุนนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ดีไซน์นะคะ จะเพียวนะคะ อ่า จับถนัดมือนะคะ แล้วก็น้ำหมึกก็จะเขียนค่อนข้างดีมากเลยนะคะ สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Iris นะคะ ตัวถูกสุดนะคะ อยู่ สามร้อย กว่าบาทนะคะ สำหรับตัวของ Artifact นะคะ Iris นะคะ อ่า เวลาเลเซอร์ชื่อนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ มีสัญลักษณ์เขียน Artifact ตรงนี้นะคะ อ่า โมเดลนี้นะคะ Iris นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ประมาณ ห้า สีนะคะ สีตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ อ่า เป็นทรงแบบกดนะคะ สำหรับตัวนี้ ค่ะ สำหรับรุ่นสุดท้ายนะคะ ที่จะฝากกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวปากกาโลหะนะคะ สำหรับตัวปากกาโลหะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า ด้ามสีดำแหนบสีทองนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เลเซอร์ออกมาสวยจริงๆนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับคนที่อยากได้ปากกาไปเป็นของขวัญ แล้วก็ อ่า มีงบประมาณที่ไม่เยอะนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจัดโปรอยู่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมกล่องนะคะ ก็ได้ชื่อนะคะ เป็นชื่อของฝากนะคะ ที่สวยงามนะคะ ตัวนี้จะเป็นปากกาโลหะที่ไม่มีแบรนด์นะคะ เป็นดีไซน์แบบหมุนแบบนี้นะคะ มาพร้อมหมึกน้ำเงินนะคะ แล้วก็พร้อมเลเซอร์ชื่อให้นะคะ นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ สวัสดีปีใหม่กันนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกของการทำงานนะคะสำหรับวันปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็ ขออนุญาตฝากตัวอย่างนะคะสำหรับการเลเซอร์ชื่อในปากการุ่นต่างๆที่วันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทัก inbox ได้นะคะสำหรับปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีสมปรารถนานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ